บ้างวันนี้พี่นักข่าวมารอสัมภาษณ์นุ่นเยอะมากรู้สึกไงบ้างครับดีใจค่ะแอบตงใจนิดเดียวค่ะดีใจค่ะดีใจแล้วตอนนี้เนี่ยเรียกว่าวัดแตกไปที่ไหนก็สถานที่แตกหมดเลยเพราะคนไปดูดำโดมรู้สึกไงบ้างปลื้มใจค่ะอยากขอบคุณทุกคนเลยแต กลัวจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าเยอะเยอะมากเราคำงานให้ฟังหน่อยตอนนี้คือแบบฟีเมอร์มากมก,ก,กับลิเกเอ่อคือจริงๆอ่ะหนูไม่ได้คิดเอาไว้ว่าจะขนาดนี้นะะเพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้เล่นมาตั้งนานแล้วแล้วเพิ่งจะมามีชื่อหรือ เป็นกระแสช่วงนี้มากๆหนักๆจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของศิลปะลิเกยอย่างบ้านเราพ่อแม่เราก็เป็นลิเกหมดแล้ววันนี้ทุกคนผ<ต>่านมาชื่นชอบลิเกเพราะเราเลยเ,ออเรารู้สึกยังไงดีกว่าเอ,อ่อปลื้มใจมากนะคะดีใจมากๆเลย <c oughs> คือไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะเป็นเพราะเราอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเพราะเราที่ทําให้คนกลับมาดูลิเกอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้คือลิเกตฟีเวอร์คือคำว่าบทยำตรงของน้องนุ่นเลย <c oughs> รู้แล้วค่ะเริ่มรู้แล้ว <c oughs> ได้บอกอัิบ้านยังไงบ้างคะว่าตอนนี้กระแสรุ่นมาแรงมากแม่คะ่ะแม่มากกว่าที่แม่จะรู้ก่อนเลยว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้คะคุณแม่น้องนุ่นก็คือเลนโซเชียลใช่ค่ะ วันนี้มันเริ่มปผิดไปก็เจอในทิ้งตอกในทุกทุกแบบฟอร์มออนไรไปเจอเราหมดเลยอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบว่ามีการปรับรูปแบบการเล่นอะไรเพิ่มเติมในในบางทีบ้างอะไรเงี้ยเออพยายามจะไม่ให้จำเจในทุกๆวันค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเล่นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะไม่ให้แบบว่าจำเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนสมเนียงไปเรื่อยๆถ้าแบบเขาต้องฝึกของิธีดีกว่าเพราะแบบเขาแค่รู้มันเป็นกระแสฟีโบะเวรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกตกใจนิดนึงค่ะเพราะว่าตื่นมาก็โอ้คน cover คเ,เสียงอันนั้นเป็นจุดเริ่มเลยเป็นคนคเวอร์เสียงแล้วก็แล้วก็มีช่องที่เขาเอาไปลงค่ะเป็นดีเทลแบบเอาไปลงทิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อมันมันขนาดนี้เลยเหรออะไรี้ยค่ะใช่ จ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์พยายามติดต่อเพื่อให้เราจะให้ไปรับรีวิวอะไรเงี้ยใช่ค่ะเยอะมากอย่างนี้ผู้จัดการพี่สาว็นคนเป็นคนเรียกว่าดูคิวหรือดูคิวอย่างไรลใช่ค่ะดูดูคิวให้ค่ะแต่อีมีเลทนะครัตัวจากเราต่างจากลิงเกย์ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเลทเลทค่รับในการรีวิวหนะครับ กกรรตอนี okay. ้ก็คือค่าตัวไปไปเจ็ดหลักแล้วนี่แต่ละแบร์เออยังไงเอ่ยคุณได้เร์่บอรไปกี่แบร์แล้วคะน้องรุ่นตอนนี้ครับตอนนี้เป็นสองแล้วค่ะตอนนี้เซ็ตไปสองแบร์แล้วสองเซ็ตไปสองแบร์คุณบอกว่ามีรอจอไฝอีกสิบแบร์เลยใช่ไหมคะประมาณค่ะประมาณนั้นแต่ว่าในทุกแบร์คุณต้องรอก่อนต้องรอก่อนค่ะต้องรอก่อนทุกแบร์ค่ะแต่เหมือนล่าสุดมีคลิปแบบเป็นไวรัลออกมาบอกว่าเราตกใจเรื่อกับเงินที่แม่น้ำหนึ่งออกมาให้หลังทันทีใช่ค่ะรื้อเลยครับเป็นยังไงบ้างครับรื้เลยตกใจค เป็นช่อที่ใหญ่มากแล้วเ,เ,เสียการทรงตัวนิดนึงฉันมันก็เลยกลายเป็นมุกขึ้นมาเลยอนนลยที่มือก็ยังมีอีกเป็นตุกตุกใช่ค่ะใช่ก็คือลว,วมตัวเป็นลวกอ,อะไรเลยค่ะใช่อันนั้นแค่ตกใจกันหะครับเห็นแม่ดับหนึ่งเลย์มาว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ก็เกิดใหญ่ A ัวเอีน้องนุ่นเขาบอกว่าเขาจะมาแต่หนูไม่เคยรู้เลยว่าทุกครั้งที่เขามาจะมีอะไร กลางวันแล้วก็กลางคืนเอาเวลไหนนอนคะลูกก็นอนบนรถเอาค่ะไม่เป็นไรวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงคะสามสี่ชั่วโมงได้อยู่ค่ะอาวันก่อนที่มีสัมภาษณ์น้องลูกไปกระแสอุค์อีกกับดำดงเนี่ยมันฟีเวอร์แบบโคตรทะบีนคูเลยตอนนี้เนี่ยยังอยากแบบจะมีโอกาสได้เจอเร็วๆนี้ไหมว่ะทางฝั่งหมอรามจะแบบติดต่อให้น้องลูกไปเจอน้ององค์อีกในบ้านแทนไหมอะไรอย่างเงี้ยคาดว่ามีโอกาสค่ะแพรว่าผู้ใหญ่ยังไม่ได้มาบอกอะไรอยู่ไหมคะ ยังค่ะแต่ว่ายังมีเพจของน้องที่ที่มาสัมภาษณ์อยู่ว่าแบบน่าจะมีโอกาสได้ได้ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าจะโอเคเป็นแทนจะูดน้องอะไรก่อนเน่ยครับอป้าก็ต้องชื่นชอน้องเหมือนกันค่ะเต็นตามน้องเหมือนกันค่ะแล้วศิลปะลิเกที่เราร้องกับอนรมันมีความแตกต่างนะครับวันนี้เเจอกันแล้วก็ด้อง่อนั้ง็นด้เองกร้เงลิเก แตกต่างกันคะเาราเลาหมำได้ไหมไม่ไรค่ะจะดูได้ชอบดู <laughs> <laughs> ดูได้ค่ะดูได้ดูได้นะ้องนุ่นนะวันน <gasps> ี้เรื่กว่าชีวิตเปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ <laughs> เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆคะ่ะ ดีมากมันหลายๆระดับเลยส3ระดับเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วการเสียใาของเราแบบว่าพวกบรรดาแฟนคลับพวกม่ยกมิเกก็ยังเข้าถึงได้เหมือนเดิมเข้าถึงเหมือนเดิมค่ะเป็นเหมือนเดิมจริงๆรุ่นม,มากรู้ยังไงเพราะว่าในโซเชียลมันเป็นเหมือนดัมสองกรหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ดีๆหรือว่าบางคอมเมนต์ที่มันรู้สึกว่าบัทอนนบั่นนอนม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็รับด้ต้อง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 รับคำติแล้วก็คำชม ค่ะ้เราเลือกตอบทุกคนไหมดีกว่าไม่ไม่ตอบทุกคนค่ะก็ตอบไม่ไหวค่ะก็มีคนดับก็ต้องมีคนไม่ชอบมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบค่ะอย่างอยตารางที่ออกมาในยปิดแบที่ลล่อนตามโซเชียลเลยคือตอนนี้เต็มไปถึงปีน้งแล้วนี่คือจริงใไหมจริงค่ะจริงค่ะเป็นกี่วันเป็นกี่วันกี่วันเป็นกี่วันน่าจะ โอ้น่าจะเกือบทักปีรู้สึกน้อยใจไหมที่คนจําเราในบทแ้นเดมไปได้ลุดนีอะไรอย่างเงี้ยไม่น้อยใจค่ะเพราะว่าจริงๆอยากขอบคุณตัวละครดำดงมากกว่าค่ะอยากขอบคุณตัวละครตัวนี้มากกว่าที่ทําให้คนเข้ามารู้จักนุ่นแน่ได้ผ่านตัวละครตัวนี้มาค่ะอยากให้เราไปเล่นตัวสวยเา มาเด้อมาได้มาเด้อมีมีคลิปมันออกมาบางทีเราก็แบบแต่งสวยแล้วอะแต่ก like, ็เขายังอยากดูในตัวอวดแต่เป็นแบบยงเราก็ยังเล่นได้ด้วยเล่นได้ค่ะ่ีพแบงค์เขาบอกเะไรอย่างไงบ้างคะพี่กับตั้งฟิลความดังที่เข้ามาแบบขนาดก็จะบอกว่าอดทนนะอะไรอย่างเงี้ยอดทนนะก็ก็อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างทุกอย่างมันก็จะเป็นดําเนินไปในทางที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ขา<บ>ไ,ได้สอนการรางตัวไหมเพราะว่าเขาก็ผ่านจุดนะะี้มาแล้วรายการติดทนนานมากๆอะไรเง,ง<บ>ี้ยบอกอยู่ค่ะบอกอยู่ว่าควรจะอย่างนี้หน่อยอย่างนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคเราด้วยก่อนเอนแบบรายการกับน้องแบงแล้วกุ้งฟัวฟัวอะไรปังภายในค้าคืนเขาบอกว่ามีความเชื่อในเรื่องพญานาคอะไรแบบเขาแก่ยังไงแล้วเราไว้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเชื่ออยู่แล้วในใจค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปไปแบบ แบบแบบสอนค่ะใช่เรื่องโอกาสน่าจะไปใช่ค่ะตามปกติเราก็มูข้อแก้ปูข้อแก่ไว้ค่ะใช่ค่ะต้องต้องนู่นนะวันนี้เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนไปแล้วเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าเราก็ค่อนข้างมีกำลังสาัพย์มาถึงอยากได้เพิ่ม้โน้หรือะไรไหนบ้างตอนนี้ปิดนี้ให้แม่ค่ะขอปิดนี้ให้แม่ก่อนเลยอันดับแรกปิดปิดปิดบ้านปิดบ้านจนจะมา ปลูกให้แม่ใหม่อีกสักหลั้งคือมีแผนไว้แล้วมีแผนเราเร็วมีไหมคะมก็ถ้าเร็วๆได้ก็ดีค่ะเคยพูดกับแม่ไปว่าวันที่ย้อนไปที่โคราชที่เรานอนหน้าห้องกับวันนี้ชีวิตมันหน้ามือกับหลักมือเลยเปลี่ยนไปเร็วมากๆเปลี่ยนเร็วคะ่ะ <c oughs> เคยเคยุยกับแม่ไหมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคุยกับแม่ค่ะก็บอกว่าแม่หนูทำหนูทำได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้แล้วนะแม่ ช่แม่ก็เขาเขาเป็นคนพูดไม่เก่งอยู่แล้วแม่เขาบอกเออดีแล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นดาราแล้วบอกว่าเด็กมีพูดเตรียมเตรียมต่อละครอะไรอย่างเงี้ยลงให้เต้อสกีนบทกันไหมคะหรือว่าเราเล่นได้พิจารณเลยเล่นได้ค่ะเล่นได้ดับดงนี่แหละตอนนี้เป็นแบบดิเกยุคใหม่ทุกคนหลังเวทีก็ทักไลฟ์สดในติ๊กต็อกทุกคนเลยเป็นขอประคับขอจะขอวงกันบ้าไม่ค่ะไลก์กันเองค่ะอยากพูดคุยกับพี่ๆแฟนคลับที่เขา ไม่ได้มีโอกาสได้มาหน้าเวทีอย่างเงี้ยค่ะก็ <c oughs> ใช้เวลานี้คเพื่อเขาใช่ค่ะใช่ไล์ตติ่อกนใชค่ะจริงจอิงความกำลังใจไม่ได้ฟีเลอยงคนเดียวไงน้องๆในวงอย่างก็เริ่มดังกันหมดเลยตัวเล็กๆกันล่ะอะอย่างเงี้ยดีใจค่ะดีใจ น้องนุ้อยากจะบอกอะไรกับแม่โยกหรืออยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับทุกคนบ้างที่เรามีวันนี้ค่ะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่แม่แม่เอฟซีทั้งในโซเชียลแล้วก็้ดนหน้าเวทีค่ะขอบคุณที่พี่พี่เขาเป็นกระบอกเสียงอย่างดีถ้าหากว่าไม่มีพี่พี่ทุกทุกคนเป็นกระบอกเสียงก็จะไม่ได้มีดำดงหรือนุ่นแนนในวันนี้แน่นอนค่ะเรื่องขิทธิาร์กมีสื่อมาสจักภการอย่างน ชินค่ะชินแล้วร้องปิจารานร้อยเปอร์เซ็นต์นยจให้กอบคุณแบบเป็นภาษาลิเกะคำนึงสั้นๆได้ไหมภาษาลิเกหรือว่าน้องเพลงที่เราเป็นดับดูมาเคยเป็นโดฮันเป็นเบรย์รหนูหนูว่ายู่เลยอยากขอขอเหอะมาเลยมาเหอะอันนี้ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับหัวหน้าคณะเราบ้างสอนรมน้ำเพชรขอบคุณขอบคุณอีกหลายๆครั้งค่ะที่ให้โอกาสค่ะให้โอกาสเราแล้วก็ขอบคุณเวทีสอนรมน้ำเพชรขอบคุณลุงมรักป้าดวงแก้วสอนรมสอนรมแล้วก็พี่น้ำเพชรค่ะแล้วก็พี่ๆน,น้องๆข้างบนทุกคนเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะให้แบบว่าให้ความอบอุ่นค่ะขอบคุณที่ให้ตรงนี้ให้โอกาสค่ะ Amen. Okay. Yeah. Amen. Yeah.